สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับโบอีกแล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้โบเอาเมนูสุขภาพค่ะมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็คืออะโวคาโดกุ้งนะคะ ก็จะมีเนื้อกุ้งสดๆนะคะ แล้วโบเอาไปนึ่งนะคะ และต่อด้วยตัวไข่ปลาคาเวียร์นะคะ ไข่ปลาคาเวียร์ตัวนี้นะคะโบบอกได้เลยนะคะว่าเกรดอย่างดีค่ะ วันนี้ค่ะก็เอาเมนูสุขภาพนะคะ มาเอาใจเพื่อนๆนะคะ ลองทำทานกันได้นะคะ เมนูนี้นะคะ ก็อะโวคาโดมันจะมีความเลี่ยนนะคะ แล้วเราก็มาตัดกับตัวกุ้งได้นะคะ หรือเพื่อนๆสามารถทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ราดแล้วก็ทานกับอะโวคาโดได้นะคะ โบเป็นคนนึงค่ะที่แบบทานอะโวคาโดแล้วรู้สึกว่าแบบมันเลี่ยนๆนะคะ ก็ลอง adapt ทำดูนะคะว่าเมนูนี้นะคะ อร่อยแน่นอนนะคะสำหรับใครที่รักและชอบโบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ